มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามินามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินะมามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนะนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานะ วัฏเถปรมิมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทว สังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานะวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตาตังนามามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามิหังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามิ นะมัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานะวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโต สันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินะ มัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนมานามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิ มานะคาตังนามามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามามินามัสสามิมาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถ ปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนามานะมามินามัสสามิ มาตาวปริโตสันเตมานวัฏเถปรมัตถิโนนามิโตเทวสังเคหิมานะคาตังนะมามินามา นามามินามัสสามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ